ต้องขาเกด้วยไหม
ตอนนี้ปูหนีบอีปีค่ะตอนนี้
อ้าด้วยเหรอ โอเค ผมชื่อซีด
ซีดอะไรนะคะ
ซีด
ขออีกทีได้ไหมคะ
พอแล้วนะ
สนับสนุนรายการโดย Total เครื่องมือช่างคุณภาพ มีจำหน่ายไปทั่วโลกมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อชมพูค่ะ
ชมพู่เหรอโอ้
พี่มาทำอะไรคะ
อ๋อมาเดินเล่นครับเมื่อกี้ไปเดินหลงมาล้มมาด้วยตรงนั้น ตรงนี้อีกทีหนึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
นี่เลยค่ะ เราอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สวนไผ่ by ยายลี
เนี่ยคือตอนนี้ผมมีอุปกรณ์การเกษตรมาเนี่ยที่อยากจะมาทดลองใช้งานนะผมต้องติดต่อใครครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปแนะนำให้รู้จักพี่เอ๋ของเราเลย คือเขาจะให้ความรู้ด้านการเกษตร เดี๋ยวพาไปเลยค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีคร
สวัสดีค
สวัสดีครับ
ับ
่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้เราได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรีกิติศักดิ์เขนยทองนะครับ เป็นเจ้าของที่ที่เรามาถ่ายทำอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับกับผมว่าที่ร้อยตรีกิติศักดิ์เขนยทองนะครับ
ค่ะ
สถานที่แห่งนี้เราเรียกว่าศูนย์การเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่สวนไผ่บายเยลีเราทำทั้งด้านพืชประมงและก็ปศุสัตว์ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราไม่ใช้สารเคมีในการผลิตนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้ก็มีคนมาศึกษาดูงานแล้วก็อบรมนะครับ
อืม
อืมเมื่อกี้ผมเข้าไปเห็นทางด้านในก็จะมีมีเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด
ปัจจุบันนี้สถานที่แห่งนี้นะครับนอกจากเป็นศูนย์การเรียนรู้ก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับก็จะมีกิจกรรมอย่างไก่เนี่ยนะครับเราเลี้ยงก็คือว่าไข่ไก่อารมณ์ดีนะครับเปิดเพลงธรรมะให้ฟังแล้วเป็นเพลงธรรมะ
อืม ค่ะ
อ๋อ
ทิเบตทำให้ไข่ไก่เนี่ยที่ออกมาเนี่ยได้รับสารอาหารที่ดีเพราะอะไรไหมครับหนึ่งเราเลี้ยงไก่เราไม่ใช้ฮอร์โมนหรือสารเร่งหรือยาปฏิชีวนะ
อืมค่ะ
เราให้ไก่กินสมุนไพรใบหูเสือ จะมีสรรพคุณคือหนึ่งในนั้นเนี่ยคือการต้านทานโรคหวัด คือในนั้นเองก็จะมีกิจกรรมเลี้ยงไก่ดำภูพานเลี้ยงชันโรงปูนานะครับมีหนูนา
มีปูนา
อ่ามีปูนาด้วย
อ๋อ
ต้องขาเกด้วยไหม
ตอนนี้ปูหนีบอีปีค่ะตอนนี้
ปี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 เจ็บ
ก็ผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นของที่นี่นะครับไข่ไก่สมุนไพรไข่ไก่อารมณ์ดีนะครับอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของหน่อไม้ดองโบราณเอาหน่อไม้สดนะครับจากไผ่กิมซุงเนี่ยนะครับทำการดองแบบโบราณโดยใช้สูตรของคุณยายสำลีซึ่งเป็นคุณยายของผมเนี่ย
อืม
ที่ตั้งชื่อว่าสวนไผ่ by ยายลีเนี่ยนะครับ
อ๋อค่ะ
ได้รางวัลชนะเลิศของจังหวัดต่อมาคือเรื่องของดินผสมพร้อมปลูกซึ่งที่นี่เราทำดินจำหน่ายด้วยแล้วก็ดินที่นี่นะครับใช้ดีมากนะครับผมเองก็ได้รับรางวัลชนะเลิศยอดเยี่ยมของเขตอีกสองอย่างนะครับที่อยากจะนำเสนอก็คือว่าชามจากกาบไผ่ต้นไผ่เนี่ยจะมีกาบไผ่นะฮะเราก็ทำการอัดทำเป็นภาชนะ
อ๋อ
อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตอนนี้ล่าสุดเนี่ยทำนวัตกรรมผงไข่โรยข้าวฟูริคาเคะนะครับโดยการที่เอาไข่ไก่ที่เราเลี้ยงเองเนี่ยครับมาทำการต้มแล้วก็ทำเป็นผงออกมาทำเป็นโรยข้าวนะครับรสต้มยำกุ้ง
เมื่อกี้เห็นมีก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวหน่อไม้
ก๋วยเตี๋ยวใส่หน่อไม้คือไม่เคยกินนะคะ
ต่อไปอีกเวอร์ชันหนึ่งตอนนี้ผัดไทยเราทำผัดไทยด้วยเดี๋ยวผัดไทยต่อไปเราก็จะใส่หน่อไม้
อ๋อผัดไทย ใส่ หน่อไม้
ครับผมเพราะหน่อไม้ที่นี่ขึ้นขึ้นชื่อนะครับของความอร่อย
อืมอร่อยค่ะ
แล้วก็สด เนื่องจากว่าเราไม่ใช้เคมีเลย
ค่ะ
ในในการผลิตแล้วก็เราได้รับมาตรฐานนะครับ จี เอ พี หรือ Good Agricultural Practice นะครับจากกรมวิชาการการเกษตรด้วยท่านที่สนใจนะครับเข้ามาศึกษาดูงานนะครับหรือเข้ามาเรียนรู้ที่นี่ก็สามารถติดต่อเราได้ช่องทาง
อื ม
Facebook นะครับสวนไผ่ by ยายลีแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด เก้า หก ศูนย์ เก้า สาม แปด สอง สองครับ ก็วันนี้นะครับสวนไผ่ by ยายลีนะครับก็รู้สึกดีใจที่ครับที่ทีมงานดอกฟ้ากับช่างเบิ้มได้มาใช้สถานที่ทำการสาธิตเรื่องของเครื่องจักรกลการเกษตรชาวบ้านที่มาที่นี่วันนี้ได้ความรู้เยอะมากมายนะครับอย่าลืมนะครับยังไงก็อย่าลืมมาใช้สถานที่ได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับที่สวนไผ่ by ยายลี
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดย Total เครื่องมือช่างคุณภาพ มีจำหน่ายไปทั่วโลกมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ KANTO เครื่องมือช่างและเครื่องมือเกษตร อยู่คู่คนไทยมายาวนานกว่า สี่สิบ ปี จอแม็กเลื่อยยนต์ถูกกฎหมาย เครื่องยนต์แรงต่อเนื่อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดอกฟ้ากับช่างเบิ้มนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญคนใหม่ชื่อดอกฟ้า
ชมพูค่ะ
ดอกฟ้าชมพูนะครับมาวันนี้มาสไตล์แบบว่าคาวบอยนิดนึงนะ
ใช่วันนี้เราจะลุยๆใช
สไตล์ ลุยๆนิดนึง่ อ้อบอกก่อนว่าวันนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
นี่เลยค่ะศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรนะคะที่
ตำบลสวนพริก
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเอง
อ่าใช่แล้ววันนี้เรามากันอยู่กันที่นี่เนาะอยุธยาเครื่องข้างหน้าเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยคือคือ เป็นเครื่องสีข้าวและก็เครื่องโม่งตอนนี้เราจะวางไว้ตรงนี้ก่อนเราจะไม่คุยกันเรื่องนี้เราจะมาคุยกันเรื่องส่วนตัวก่อนว่าเออ
ค่ะ <laughs>
อ่าน้องชมพูตอนนี้แบบอ่ามีผลงานอะไรบ้างอ่าอยากรู้แบบที่มาที่อ่าใช่
โอเค เอาผลงานที่ผ่านมาก่อน ใครติดตาม Take Me Out ชมอยู่ Take Me Out ซีซั่นสิบหกซีซั่นที่แล้ว
พ่อปลาบปลื้มแน่นอน กลับบ้านหน่อยโอ้โหพ่อโอ้โห
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
อ๋อ
อ่ะเมื่อกี้หนูแนะนำโปรไฟล์ของตัวเองไปที่เรียบร้อยแล้วหนูอยากรู้บ้างว่าพี่อะชื่ออะไรคะ
อือฮึ ผมช่างซีด
อ่าฮะ
อ่าชื่อช่างซีดใช่เป็นผู้ดำเนินรายการ
พี่ซีด อื
รายการนี้แต่
ม
อ้าด้วยเหรอโอเค ผมชื่อซีด
ซีดอะไรนะคะ
ซีด
ขออีกทีได้ไหมคะ <laughs>
พอแล้วนะ
เมื่อกี้หนูสังเกตเห็นข้างหลังเราเนี่ยเขามาทำอะไรกันคะพี่
อืม อ๋อนี่เป็นผู้ที่มาเยี่ยมชมการสาธิตเกี่ยวกับเครื่องมือ๋
อ อ คือเขามาเยี่ยมชมในศูนย์การเรียนรู้ของเรานั่นเอง
การเกษตร ใช่ใช่แต่ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ทางรายการดอกฟ้ากับช่างเบิ้มเนี่ยได้นำสินค้าเป็นเครื่องมือการเกษตรเนี่ย
ค่ะ
เอามาแนะนำให้กับเกษตรกรทางอยุธยาซึ่งเป็นแบรนด์ของ
อ๋อ
KANTO มีหลายตัวมากอย่างที่เราเห็นก็จะมีนี่เครื่องสีข้าวแล้วก็เครื่องโม่นะเครื่องเจาะดินรถพรวนดินเขาเรียกว่าเป็นเครื่องมือที่ขนาดเล็กแต่ให้ประโยชน์สูงอ่าให้คุณคุณภาพสูงต้องขอขอบคุณ
อือฮึ อืม
KANTO เลยนะครับวันนี้ที่สนับสนุนในครั้งนี้
<laughs> เยี่ยมไปเลยค่ะ
นี่จะมีช่างช่างแบบว่าชำนาญการเลยเขาจะมาสาธิตให้ดูเลยถามอะไรตอบได้หมดเลยอืมเดี๋ยวพาไปเจอเขาแน่นอนเดี๋ยวให้ลองทำเองเลยด้วยชมพูรู้ไหมว่าเนี่ยเครื่องสีข้าวตัวนี้เราจะต้องใช้ปลั๊กพ่วง
อือฮึอือฮึ โอเค อืม
ที่ดีทีนี้ก็จะมีปลั๊กพ่วงไงเราจะมีปลั๊กพ่วงของ
โอ้โห
KANTO ตัวนี้ อ่าที่จะมาใช้ร่วมกับเครื่องสีข้าวตัวนี้เพราะอะไรเราถึงจะต้องใช้ปลั๊กพ่วงยี่ห้อนี้ตัวนี้
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยว
อยากรู้อีกแล้ว
ช่วงพี่ฟอร์ดเนี่ยเขาจะมาอธิบายให้หมดทุกอย่างเลยว่าเพราะอะไรทำไมต้องใช้ร่วมกับปลั๊กพ่วงตัวนี้เดี๋ยวไปเจอกันช่วงหน้า
ไปเลยค่ะ
ป่า
สนับสนุนรายการโดย d a w o Korea Technology Power Your Skill ดีราผู้นำทางด้านเครื่องมือช่าง และเครื่องมือลม ซินเก้ ปั๊มน้ำคุณภาพ ขดลวดทองแดงแท้ รับประกันคุณภาพ หนึ่ง ปี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้เจอดอกฟ้าคนใหม่
พี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อพี่พี่ฟอร์ดครับ
พี่ฟอ
ใช่
ร์ดช่างฟอร์ด
เป็น ใช่ช่างฟอร์ดอ่ะพูดง่ายๆในในเขาเรียกว่าช่างฟอร์ด
โอเค
อย่างนี้เคยเห็นไหมครับว่าเครื่องอะไรอ๋อ
จากใจเลยคือไม่เคยเห็นแต่ว่าเมื่อกี้พี่เขาพอแนะนำว่ามันคือเครื่องสีข้าวใช่ไหมคะ
อ๋อเครื่องสีข้าวใช่ครับมันเป็นเครื่องสีข้าว
เป็นขนาดกระทัดรัดมินิ
อ่าขนาดเล็กเป็นเป็นในครัวเรือนครับเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้กันอย่างนี้กันเยอะเลยครับต่างจังหวัดเพราะว่าเราไม่ต้องไปเอาข้าวไปสีที่โรงสีใช่ไหมครับใบข้าวอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
เราไม่ได้นะ ทางโรงสีได้หมดแล้วอย่างหนึ่งพวกลำพวกแกบอย่างนั้นน่ะโรงสีได้หมดเราจะได้มาคือข้าวอย่างนี้อ่าข้าวสารอย่างนี้
อืม อ๋อข้าวสารที่เราเอาไว้
อ่าใช่แต่เรามีโรงสีของเราเองเนี่ยเราได้ทุกอย่างเลย
หุงกิน อืม
ทั้งปลายข้าวทั้งข้าวทั้งแกบอะไรเนี่ยให้ไก่อะไรได้สามารถใช้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยอะไรคือมันสิ้นเปลืองคือมันจะสิ้นเปลืองตัวตะแกรงตรงนี้ครับ
อ๋อค่ะ
มันจะเป็นตะแกรงขัดหกเหลี่ยม
อืม
เวลาเราสีไปประมาณสักปีนึงอย่างเงี้ยถ้าเราสีไปปุ๊บมันมีข้าวมันมีอะไรปนออกมาเงี้ยเป็นเม็ดข้าวเงี้ยแสดงว่าตะแกรงมันเสีย
ก็มีอะไหล่ขาย อืม
เราก็แค่ซื้อขันน็อตสองตัวเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนไปแค่นั้นเอง ก็ดูแลง่ายครับตัวนี้ใช่
อืมค่ะ
แล้วตัวนี้ครับมันจะมีเป็นสองสองหัวอันนี้คือสีข้าวอันนี้คือโม่ครับพวกโม่แป้งโม่เม็ดข้าวโพดโม่อะไรอย่างเงี้ยอ่าเราก็จะโม่ตัวนี้
อ๋อ ก็คือ two in one ตัวนี้สีข้าวโม่ได้ด้วย
ใช่ครับเป็น อ่าได้สองหัวเลยก็ข้อแนะนำตัวนี้นะครับเวลาเราใช้อะครับ เราควรเป็นปลั๊กไฟสามคูณหนึ่งจุดห้าก็ได้ครับแล้วแล้วเป็นแบบเบเกอร์อย่างนี้ครับแนะนำที่เป็นแบบเป็นฟิวส์นะถ้าเป็นฟิวส์ครับมันชอบขาดเวลามอเตอร์มันกระชากมันชอบขาด
ขอสอบถามค่ะทำไมเราต้องใช้ตัว ปลั๊กใหญ่ขนาดนี้คะเราใช้ปลั๊กแบบสามตาปลั๊กเสียบทีวีอะไรอย่างนี้ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ครับเพราะว่าความแน่นในการเสียบอ่ะมันไม่แน่นพอเพราะมอเตอร์ตัวนี้มันสามแรงมันเกิดการ
อืม ก็คือเครื่องตัวนี้เขาต้องใช้กำลังไฟเยอะกว่าถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ครับถ้าเราปลั๊กมันมันจะหลวมมันจะละลายมันจะร้อนอย่างนั้นนะอ่า
อ๋อตัวนี้ใช้กำลังไฟเท่าไหร่คะพี่
อ๋อตัวนี้เขาจะเขียนสเปคไว้เลยครับใช้อยู่ที่ไม่เกิน สามพันหกร้อย วัตต์ อยู่ที่สิบหก
อืม
แอมป์อันนี้ก็เป็นของบริษัทเรานะครับ KANTO อ่าของเราก็มีขายเหมือนกันใช่ครับเป็นปลั๊กไฟ
โอ้เยี่ยมไปเลย KANTO ของเรามีทุกอย่างเลยจริงๆนะ
ใช่ ครับครับตัวนี้สีง่ายครับถ้าเราตั้งอะไรแล้วอ่ะเราก็สามารถเปิดเครื่อง สีได้เลย
โอเคค่ะ
อ่าผู้หญิงก็ทำง่ายง่ายๆเลย
โอ้แค่เปิด
อ่าแค่บิด
แค่เปิดสวิตช์ของเขา
ใช่ครับ มันก็จะมีสองสวิตช์นะครับถ้าหมุนมาฝั่งฝั่งซ้ายมือนะครับ
ฝั่งซ้าย
มันก็จะเป็นโม่ครับถ้าเป็นมาทางขวามือ ก็จะเป็นสี
ขวามือเป็นสี
ใช่ครับ เวลาเราสีเราก็ดึงมันจะมีลิ้นอยู่ตรงนี้ครับ อ่า ดึงดึงออกมาครับ
อ๋อถ้าเราไม่ดึงล่ะคะ
ดึงข้าวมันไม่ลงไปครับอ่าก็ดึงให้ข้าวมันลงลงไปเนี่ย
อ๋อ ข้าวหมดแล้ว
แล้วต้องปิดอันนี้ก่อน
อ๋อต้องปิดตรงนี้ก่อน
ทีนี้ก็ปิดสวิตช์ได้เลย อ่า ครับ
ง่ายมากเลย
แล้วข้ออีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราจะสีข้าวนะครับตัวนี้คือตัวปรับข้าวนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ตัวปรับข้าวในในการสีครั้งแรกนะครับ เราก็ดูว่าเม็ดข้าวครับถ้ามันมีเปลือกออกมาเนี่ยเราก็คลายตัวนี้ออกแล้วค่อยๆหมุนหมุนเข้าไปนะครับหมุนเข้าไปมามิลสองมิลก็พอครับให้มันไม่มีพวกเปลือกข้าวแกบข้าวออกมาแล้วครับเราก็หมุนล็อกไว้เลย
อืม
ใช่ครับแค่นั้นเองเราเราอย่าหมุนเยอะถ้าเราหมุนออกมาเยอะข้าวเปลือกมันจะออกอย่างนั้นนะครับอ่า
อ๋อค่ะ
แล้วถุงถุงตัวนี้ก็ ถ้ามันเต็มอะครับเราก็ควรเทออกอย่าให้มันเต็มเยอะถ้ามันเต็มเยอะปุ๊บแรงอัดลมอ่ะมันเป่าไม่มีแล้วมันพวกพวกแกบพวกอะไรมันก็จะมีออกมาทางนี้เป็นยังไงบ้างเครื่องใช้ง่ายใช่ไหมครับ
ใช้งานง่ายมากเหมือนเปิดพัดลม
เออ เหมือนพัดลมใช่เลยเหมือนพัดลม
เหมือนเปิดพัดลมใช้งานอยู่ที่บ้านใช่ตัวนี้สามารถสีได้ทั้งข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวเดียวอ๋อได้ทุก
แล้วก็แค่ตักข้าวใส่ครับ ข้าวเจ้าข้าวเหนียวได้ใช่ครับได้ทุกสองสองอย่างเลย
อ๋อค่ะ
อ่าแต่แต่สีข้าวกล้องไม่ได้นะตัวนี้
อืมเพราะอะไรคะ
เพราะว่าข้าวกล้องมันต้องการเป็นการกระเทาะเปลือกออกเฉยๆมันไม่ใช่การสีแค่ทำบีบบีบเปลือกให้แตกเฉย
ข้าวกล้อง อ๋ออ๋อ
ข้าวซอยสีได้ไหมครับ
ๆข้าวซอยต้องไปเชียงใหม่ครับ นะอะไรนะ
ค่ะยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ฟอร์ดมากๆเลยนะคะที่ให้ความรู้ในการใช้เครื่องตัวนี้คือมันใช้ได้ง่ายๆมากคือใครๆก็สามารถทำได้
ครับครับ อ่า ก็ได้
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สนับสนุนรายการโดย เครื่องยนต์ปั่นไฟคุณภาพจูปิเตอร์ เคนเดอร์ ตู้เชื่อมรายแรกและรายเดียวในประเทศไทย กันน้ำ กันฝุ่น กันไฟตก TOPSUN เครื่องมือเกษตร ทั้งเลื่อยยนต์ รถพรวนดิน รถตัดหญ้าแบบขับ
เย
เฮ้เมื่อกี้ยืนแอบดูอยู่ไกลๆนี่เห็นทดลองใช้งานจริงแบบทำเองกับมือเลย
้ ใช่ใช่ขอพี่เขาทำดูว่า อ๋อเราทำได้ไหมอะไรได้ไหมใช่ไหม อ๋อ สามารถเอาไปหุงกินได้เลยอะไรเงี้ยเออ
อ๋อเอาแล้วได้หุงกินไหมเมื่อกี้ ยัง
ยังไม่ทันได้หุงเลยพี่หนูว่าจะซื้อเครื่องนี้เราก็ไปสีข้าวเอง
ขนาดนั้นเลยนะ
<laughs> ไม่ใช่
อ่ะต้องขอบคุณเครื่องสีข้าวจากแบรนด์ของ
KANTO ค่ะ
นะ
จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆเลยเครื่องเนี้ย
อืมก็ช่วงสุดท้ายละตอนนี้โค้งสุดท้ายละดอกฟ้าชมพูมีผลงานอะไรให้คนทางบ้านติดตามบ้างครับ
อ่ะค่ะชมพูก็ขอฝาก contact ของชมพูไว้จะเป็น Facebook แล้วก็ ไอ จี Facebook ของชมก็ ชมพูเค้กมนทิยาวงจีโรจน์นะคะส่วน ไอ จี ก็ชมพูยี่สิบเจ็ดค่ะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ถ้ามีผลงานอะไรก็ติดตามทางช่องทาง Facebook และ ไอ จี คือชมจะอัปเดตผลงานไว้ให้ตลอดเลย
สำหรับวันนี้ก็ อี พี นี้ก็ต้องจบลากันไปก่อนแล้วเนาะ
ใช่
อย่าอย่าลืมติดตาม
ดอกฟ้ากับช่างเบิ้มนะคะ
ก็จะติดตามช่องทางของเราได้ที่ไหนเอ่ย
นี่เลยค่ะทาง YouTube ค่ะแล้วก็เพจของเราใน Facebook ดอกฟ้ากับช่างเบิ้มนะคะอย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะตึ้ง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 
อ่ากดไลค์กดแชร์
Yeah
อ่าสำหรับวันนี้ก็ผมช่างซีดครับแล้วก็
ดอกฟ้าชมพูค่ะ
อ่าก็ขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย